ครับสวัสดีครับสวัสดียามค่ำครับช่องเบลลายไทยครับผมพระโบราณของเก่าสะสมครับ มาในรอบค่ำครับด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ 0625456564 ครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับธนาคารออมสินครับผม 02035926489 0 ครับชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ ก็ช่วงเช้าผมลงไวมากครับแต่ช่วงเย็นยังทำไม่ได้ครับพี่ <laughs> พยายามปรับเวลาครับ รายการแรกผมนำเสนอครับพี่เป็น พี่ดูนะครับ ไฟอาจจะมัวๆนิดๆครับ นี่คือแหวนครับ แหวนพลอยตอก 18K ด้านในครับพี่ นี่คือตอก 18K แต่ผมรู้อยู่แล้วว่าชุบครับ ชุบแน่นอนครับพี่ นี่ครับเนื้อด้านในเป็นแบบนี้ครับ ชุบครับพี่ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับพี่ ตอก 18K แต่ชุบนะครับดูนะครับเขาเรียกว่าชุบ 18K เนาะ เป็นรายการที่1ครับพี่ ต่อไปเป็นรายการที่2ครับวันนี้มีแหวนเพชรแท้มาด้วยครับทองแท้เพชรแท้ครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาครับ นี่คือพระปิดตาเก่าๆนะครับ หลังแบบครับพี่ดูครับหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวัน องค์นี้ใครชอบผมขอที่300 บาทพี่ศึกนะครับเป็นพระสภาพใช้ครับ เก่ามากและเป็นสภาพใช้จริงๆนะครับ ดูนะครับ เป็นรายการที่2ครับพี่ต่อไปเป็นรายการที่3ครับมาเลยครับนี่ช้องหมูป่าครับใน400กว่า EP เนี่ย รายการนี้เป็นรายการที่2ครับพี่นี่คือช้องหมูป่าครับ รายการนี้ผมขอที่800 บาทครับพี่ช้องหมูป่าหายากนะครับ นี่ครับดูให้ดีครับพี่ หมูป่าเนี่ยเวลาเขา กินอะไรเนี่ยเขากินอะไรเข้าไปเนี่ยบางที เขาเล็มขนเขาร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ทั่วไปครับเขาจะ เก็บขนเขาไว้นะครับคือเป็นการอนุรักษ์ไว้ของเขานะครับแล้วเขาไปไหนก็จะคาบไปด้วยนะครับวิ่งคาบครับ คาบไปด้วย ครับตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าแม่อึดนะครับเหนียวครับ ถ้า ไม่ถอดคือว่าจะกินอะไรเนี่ยถ้าเกิดเขาคาบไว้เนี่ยเขาจะต้องวางไว้ข้างๆเลยนะครับรอยขี้โคลนดินขี้โคลนยังติดอยู่ครับพี่ เวลาไปกินน้ำกินอะไรเขาจะต้องออกครับ แล้วก็ นายพรานเคยยิงนะตามประวัติเขาบอกว่ายิงไม่ดังครับช้องหมูป่านะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ก็สวยๆแบบนี้ยาวๆครับ ก้อนใหญ่ด้วยนะพี่800 บาทครับดูนะครับ ช้องหมูป่าหายากครับวันนี้มีเขี้ยวเสือมาหนึ่งเขี้ยวครับพี่ รายการต่อไปเป็น พี่ดูนะครับนี่คือพระนางพญาเก่าๆครับ พี่ดูนะครับนี่คือนางพญาครับ พิษณุโลกครับเนื้อเก่าๆครับ เป็นของดีครับเมืองพิษณุโลกครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับรายการนี้ก็ น่ารักครับ ใครชอบเก็บได้เลยครับพี่ นี่นะครับ เป็นพิมพ์เขาโค้งนะครับพี่ เนื้อแน่นๆเลยครับ เป็นรายการที่4นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่5นะครับรายการที่5มาเป็น พระปิดตาเนื้อสำริดยันยุ่งครับดูนะครับ ออกเนื้อเก่าๆแบบนี้ครับ รายการนี้ใครชอบก็ ผมขอนะพี่ผมขอที่400 บาทแล้วกันเนื่องจากสภาพเนี่ย มีการสึกกร่อนครับพี่ดูนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ใครชอบปิดได้เลยครับพี่400 บาทเท่านั้นครับรายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่หลวงปู่ทวดผมขอ500 บาทนะครับอยู่ในกรอบเดิมๆนี่คือหลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะครับ เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์อาปาเช่หรือเปล่า นะข้อมูลผมไม่ได้ศึกษามากเท่าไหร่ครับพี่ พระเนี่ย ไม่มีเวลาจะศึกษาเลยนะครับ ขนหมูป่าร่วงนะครับ ดูนะครับ โดนน้ำผมเสมอว่ายุ่ยหมดเลยนะพี่ถ้าแช่น้ำนะ อย่าแช่น้ำนะพี่ไม่ได้นะเพราะว่า พวกนี้เขาเป็นน้ำลายเขาครับไม่ใช่กาวนะพี่500 บาทครับเป็นรายการที่6ครับพี่ต่อไปเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7เป็นหลวงพ่อโตครับเป็นกุบางกระทิงครับแต่ว่า เหมือนมาลงเฟกครับลงชาติครับเฟกเนี่ยมีมาใน ยุคนู้นเลยครับยุคเก่านะพี่เฟกเนี่ยคือว่าเป็น อุปกรณ์ทันสมัยของช่างทองโบราณครับก็มีมาตั้งแต่นู้นเลยยุค น่าจะเป็นปี 2500 ขึ้นไปนะพี่เนาะ เริ่ม นี่ครับหรืออาจจะก่อนนั้นด้วยครับมี ลงเฟกก่อนแล้วก็จะลงทองครับสีแดงๆนี่คือชาตินะครับ แล้วก็มีการจานด้วยพี่นี่เป็นพระกุแต่เขานำมาจานที่หลังนะครับดูก็รู้ครับพี่ นะ เหมือนใช้สว่านหรืออะไรสักอย่างกรีดทำจานนะครับ วนนะครับ สว่านไฟฟ้านะพี่ พอเนื้อดินจริงๆเนี่ยแข็งอยู่แล้วครับพี่ ใครเคยตัดพระกุจะรู้เลยนะพี่ว่าพระกุไม่ได้ตัดง่ายๆนะครับหินเจียนี่พังเป็นตัวนะพี่บางองค์นะอันนี้คือตามประวัติที่ผมเคยฟังเขาเล่ากันมานะพี่ รายการนี้ก็ ขอที่400 บาทแล้วกันพี่แบ่งปันเลยนะครับต่อไปเป็น นางพญาเก่าๆเลี่ยมกรอบเดิมๆ แห้งๆเดิมๆครับ นี่คือพระนางพญานะครับใครชอบครับกรอบเก่าเดิม พระแห้งๆดีเหมือนกันครับแต่ว่ากุไหนพิมพ์ไหน เกจิท่านใดอันนี้ต้องข้อมูลต้องแหม300 บาทพี่รายการนี้ครับพร้อมกรอบเลยนะครับขออนุญาตไม่แกะนะพี่ รายการต่อไปครับเป็นหลวงพ่อโตวัดเนิน หายากสุดๆครับพี่ดูนะครับ นี่คือ หลวงพ่อโตวัดเนินนะครับดูนะครับ เป็นพระเก่าๆซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยมีครับเนื้อแบบนี้ครับ นี่ครับลงทองลงอะไรจะเป็นพระยุคต้นๆรัตนะนู่นนะครับพี่ ยุคเก่าๆครับ24 กว่าลึกๆครับพี่ยุคสมเด็จโตครับ นี่นะครับหลวงพ่อโตวัดเนินครับเป็นพระปิดตาห้าเสือชลบุรีครับเห็นแล้ว ไม่ขนลุกครับพี่คมกิ๊บเลยครับ มานี่ไม่ธรรมดาครับทองเก่ามากครับ เนื้อยังสวยอยู่เลยนะครับ รายการนี้ผมขอที่800 บาทนะพี่ ครับ รายการต่อไปครับเป็นเขี้ยวเสือพี่ดูเขี้ยวเสือหลวงพ่อนก วัดสังกะสีนะครับดูนะนี่คือเขี้ยวเสือเก่าๆถามว่าเก่าไหมก็เก่าพอสมควรครับพี่แล้วใช่เขี้ยวแท้ไหมเขี้ยวแท้พี่โป่งฟ้าครับ พี่ดูครับนี่คือเขี้ยวเสือแท้ๆเลยนะครับ แม้แต่หลวงพ่อปานเนี่ย ไม่มีนะครับอันนี้เป็นเสียดายที่ไม่ใช่หลวงพ่อปานเนาะพี่เนาะเป็นหลวงพ่อนกครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับหลวงพ่อนกก็ศักดิ์สิทธิ์ครับ ดีเหมือนกันครับแต่ผมแม่ เขี้ยวนี่เป็นเขี้ยวเสือจริงๆนะพี่เขาเรียกว่าเขี้ยวเสือโคร่งนะครับยาวประมาณ3 นิ้วกว่าครับพี่ถ้ายืดตรงเนี่ย ถ้ายืดตรงนี่3 นิ้วแน่นอนครับ3 นิ้วกว่าแน่นอน นี่เขาโค้งนะครับตามความโค้งก็3 นิ้วอยู่แล้วพี่3 นิ้วกว่าๆครับดูนะวัดได้เลยครับ นี่นะครับ3 นิ้วครึ่งเลยนะครับแต่ว่าเขาโค้งลงก็เหลือประมาณ3 นิ้วผมเนี่ยก็คือว่า1 2 3เนี่ยนะครับวัดตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยครับ พี่ดูนะครับ นี่คือน่าจะเป็นหลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะครับก็ศิลปะแบบนี้ ผม search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ เป็นหลวงพ่อนกครับพี่ โป่งฟ้านะพี่ดูนะครับนี่คือเขี้ยวเสือจริงๆเขี้ยวหมีจะแบนนะพี่แบนเรียบไปเลยนะเขี้ยวหมีเนี่ยแต่เขี้ยวเสือนี่จะกลมแบบนี้ครับพี่ดูนะครับแล้วตัวต้องใหญ่มากนะพี่ดูนะครับ เนี่ย ฟันปากเขาอยู่อย่างนี้นะครับโอ้โหแล้วพี่ดูเขี้ยวไม่ใช่เล็กนะครับเขี้ยวใหญ่นะรายการนี้ผมขอที่ 2,000 บาทพี่นี่คือเขี้ยวเสือนะครับเฉพาะเขี้ยวเสืออย่างเดียวเลยผมบอกเลยว่า หาไม่ได้แน่นอนพี่ ครับแค่เขี้ยวเสืออย่างเดียวก็หาไม่ได้ครับดูนะครับ แล้วนี้เป็น ไม่ใช่เขี้ยวเสืออย่างเดียวนะเป็น โอ้โห แกะด้วยครับแกะเป็นเสือด้วยครับนั่งอยู่บนหลักอย่างดีเลยครับพี่ดูครับหลวงพ่อนกวัดสังกะสีโป่งทะลุฟ้าครับพี่ เขี้ยวหมูตันครับเขี้ยวเสือต้องโป่งทะลุฟ้านะครับ ก็ 2,000 บาทพี่เป็นรายการปิดท้ายอ่ะต่อไป พี่ดูนะครับต่อไปเป็นทองคำแท้นะพี่ ผมให้รับชมนะ ผมดูเป็น 14K นะพี่ไม่ 14K ก็ 9K มีอยู่2อย่างครับพี่หัวบนเนี่ยเป็นเงินนะครับ หัวบนด้านบนเป็นเงินครับ นี่ครับเขาต้องการความสว่างเขาใช้เงินทำนะพี่ด้านบนครับ ด้านล่างเป็นทองหมดแหวนทองสมัยก่อนโบราณเป็นแบบนี้พี่ เป็นแบบนี้จริงๆแล้วเพชรเนี่ยเพชรแท้ครับ รับประกันเพชรแท้ทุกกรณีครับพี่ ดูนะเพชรผมดูออกนะพี่ถ้าเพชรแท้เป็นแบบนี้เลยครับ นี่คือเม็ด5ตังค์ครับมี5ตังค์10ตังค์อะไรผมไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นแหวนของผู้หญิงครับใส่นิ้วก้อยผมเนี่ยก็ได้ครึ่งนิ้วครับพี่ แหวนวงนี้เป็นแหวนทองคำแท้นะพี่เพชรอาจจะหายไปบ้าง1 2 3หายไป3เม็ดนะพี่เพชรนะครับก็พี่ไปใส่ใหม่ไม่เท่าไหร่ครับ วงนี้ถ้าซื้อใหม่จริงๆนะพี่ถ้าเป็นร้านทองจริงๆวงนี้มีประมาณ 20,000 อัพนะพี่ เราอาจจะไม่ได้ด้วยครับเพราะว่าเพชรแพงครับแล้วทองก็แพงด้วยครับ 20,000 อัพแน่นอนครับบอกเลยครับแหวนวงนี้ถ้าพี่เอาไปใช้นะ ผมแบ่ง FC เลยครับ แบ่งเลยนะพี่น้ำหนัก2กรัมครับ นี่นะครับ ประมาณ2กรัมเงินทางบนบางๆอยู่แล้วพี่ เงินนิดเดียวครับดูนะครับแค่นี้เองครับ ผมให้ยังไงทองก็ต้องมี1กรัมครับ1กรัมกว่าแน่นอนครับพี่เพราะว่าถ้าต่ำกว่า1กรัมเนี่ยทำรอบวงไม่ได้ครับพี่ อันนี้น่าจะเป็น2กรัมกว่านะพี่เนาะ2กรัมกว่าๆครับก็ เพชรก็เม็ดละหลายตังค์อยู่แล้วพี่ถ้าคนเล่นเพชรเนี่ยรู้เลยว่าถ้าไปร้านทองเม็ดนึงเจอเป็นพันนะพี่อย่างเงี้ย เม็ดละพันนะครับ แล้วถ้าเม็ดใหญ่แบบนี้นะ 3,000 จะไม่อยู่ด้วยนะครับ รายการนี้ผมขอที่ 8,000 บาทครับใส่ราคาเลยพี่ รับประกันทองทุกกรณีครับพี่ ด้านบนเป็นเงินนะครับ เฉพาะทางบนตรงนี้แหวนเก่าเป็นแบบนี้รับประกันเพชรแท้แล้วก็รับประกันทองแท้พี่นี่คือ14K เนาะพี่เนาะ ไม่14ก็9ครับพี่มีที่2อย่างนะครับ นี่ครับ ดูให้ดีครับพี่ดูสีทองให้ดีนะครับ แต่รับประกันทองคำแท้แน่นอนครับดูครับ เป็นแหวนเก่าโบราณผู้หญิงใส่น่ารักครับถ้าพี่จะทำพี่จะไปใส่เพชรใหม่1 2 3 เม็ดครับ แล้วพี่ก็ให้เขาชุบใหม่แต่งใหม่ครับพี่สวยงามแน่นอนครับตรงนี้ให้ชุบเป็นทองคำขาวครับ แล้วก็เพชรสวยอยู่แล้วเม็ดแวววาวอยู่แล้วครับ ด้านนี้ก็ชุบใหม่ครับแล้วจะสวยแล้วพี่ดูครับท้องวงยังสมบูรณ์อยู่เลยนะพี่ ครับราคานี้ผมบอกเลยว่าเบามากพี่ ครับ พี่ไปซื้อใหม่ไม่ได้แน่นอนครับรับประกันเลยครับ วงนี้ถ้าไปทำใหม่นะถ้าไปบิ้วใหม่ชุบก็100 กว่าบาทครับพี่เพชรเนี่ย พี่ต้องใส่เพชรเอาคือว่าแพงเพชรแน่นอนครับผมบอกเลยว่า1 2 3 เม็ดเนี่ยพี่โดนแน่ไม่ต่ำกว่า 3,000 ครับค่าเพชรอย่างเดียวนะ 3,000 พี่โดนแน่นอนแล้วก็ชุบเนี่ย100 กว่าบาทไม่แพงพี่ ครับ ก็ วันนี้ก็หมดเวลาลงพี่ถาดนี้ผมขอที่ เอา400 บาทพร้อมจะส่งเนาะพี่เนาะ ถาดเก่า เป็นถาดงานโบราณเก่างานศิลปะเก่าๆของจีนเนาะพี่เนาะจีนหรือญี่ปุ่นนะครับดูนะดูให้ดีครับน่าจะเป็นญี่ปุ่นมากกว่า ดูครับ ใครชอบรายการนี้ก็400 บาทเป็นรายการปิดท้าย แหวนวงนี้ดูให้ดีนะพี่ รับประกันแท้ทุกกรณีครับไม่แท้ส่งคืนคืนตังเต็มไม่มีการหักครับ เป็นพวกทองอะไรอย่างนี้ผมยังพอรู้นะพี่พระบางทีไม่ค่อยรู้ครับแต่ว่าถ้าอันไหนดูดีดูคมดูเก่าแล้วก็ราคาผมอัพนิดเดียวเองครับ ครับก็ จบลงครับพี่ EP นี้ก็13 กว่านาทีนะครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับพี่ 0625456564 นะครับ ธนาคารออมสินครับ หมายเลขบัญชีตามนี้เลยนะครับพี่ก็ชื่อบัญชีสุชาติลุงอินครับ แล้วก็ผมจะพยายามไลฟ์นะพี่ให้ได้2เวลาผมจะแบ่งครับก็คือว่าเช้าเนี่ย20 องค์เย็น20 องค์จะพยายามหาพระให้ได้ครับให้สวยๆนะครับก็พยายามเพราะว่าพระเริ่มน้อยลงครับพี่ บอกตรงๆเลยว่าพระผมเริ่มน้อยลงครับเพราะว่า แหม เหลือแต่พระแพงๆแล้วพี่เลี่ยมทองเลี่ยมอะไรอย่างนี้ก็บางทีก็ออกกันยากครับพี่เนาะเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยครับ ก็ มีอะไรต้องช่วยๆกันเนาะพี่เนาะก็ผมก็นำมาแบ่งปัน FC ได้เท่านี้เองครับพี่เนาะ เบามากเขี้ยวเสือใครได้ไปโชคดีแน่นอนเฉพาะเขี้ยวอย่างเดียวเนี่ย คุ้มค่าแน่นอนพี่เชื่อผมนะครับช้องหมูป่าเนี่ยหายากไม่เจอหรอก หลวงพ่อโตวัดเนินหายาก แหวนเนี่ยไม่ได้เจอง่ายๆครับ แหวนเก่าโบราณ ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ FC นะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับพี่ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ฝันดีทุกท่านเลยนะครับ